ข่าวด่วนต้อยเศรษฐาวัย 77 ปีติดเชื้อโควิด -19 ได้เข้ารับการรักษาแล้ว หลังผู้จัดละครสาวอีฟพุทธิดานะครับได้โพสต์แจ้งข่าวเมื่อเช้าวันนี้ครับ 19 เมษายน ว่าลูกชายน้องมีบุญครับติดเชื้อโควิดไม่มาก และคุณหมอครับอนุญาตให้เข้ารับการรักษาที่เดียวกับตนและสามีครับ โดยล่าสุดครับช่วงบ่ายของวันนี้ก็ทราบผลว่าคุณพ่อต้อยเศรษฐาศิระฉายาครับวัย 77 ปี ศิลปินแห่งชาติได้ติดเชื้อโควิดด้วยอีกคน หลังการตรวจหาเชื้อครั้งที่ 2 ครับ แหล่งข่าวใกล้ชิดครับเผยว่าทราบผลว่าคุณพ่อติดเชื้อโควิดเมื่อคืนนี้ ขณะนี้ครับรอรถพยาบาลมารับ ที่ผ่านมาแหล่งข่าวใกล้ชิดเผยว่า สาเหตุการติดเชื้ออาจจะเพราะคุณตาได้ใกล้ชิดกับหลานคือน้องมีบุญครับ ที่มีเชื้อโควิดอยู่แล้ว อาจจะทำให้ติดเชื้อ จึงเดินทางไปตรวจหาเชื้อรอบที่ 2 ครับ เมื่อวานนี้ 18 เมษายน จึงทราบผลว่าติดเชื้อโควิดเช่นกัน ซึ่งตอนนี้อาต้อยกำลังรักษาโรคมะเร็งปอดอยู่